ปัญญาที่ทำให้เราเกิด การหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาก็คือ ภาวนามยปัญญา กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนา นุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่เป็นภาวนามยปัญญา ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่สามของการปฏิบัติวันที่เจ็ดมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศที่ประเทศรัสเซียวันนี้ก็ลบสิบสององศานะ ตอนนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่ที่ประเทศรัสเซีย วันที่สามของการปฏิบัติแล้วก็เป็นวันสุดท้าย สำหรับวิปัสสนากรรมฐานรุ่นที่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของพุทธศาสนิกชนชาวรัสเซีย ณ วัดไทยในรัสเซีย สวนโมกรัสเซียนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก อาตมาก็ได้พูดถึง ปัญญาสามประการปัญญาสามระดับให้แก่ลูกศิษย์ได้ฟัง ว่าปัญญานั้นอยู่มีอยู่สามประการด้วยกันก็คือ สุตมยปัญญา สองก็คือจินตามยปัญญาสามก็คือ ภาวนามยปัญญา สุตามยปัญญาก็คือ แรงภาษาใต้ว่า สักรสดิบะ สุตมยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการเรียน การเรียนการอ่านมาการเขียนมา การได้ ฟังได้ศึกษาเนี่ยสุจิปุลีนี่เป็น สุตมยปัญญา สุตมยปัญญานี่เป็นปัญญาที่ได้จากการศึกษา เป็นปัญญาที่ทำให้เราฉลาดขึ้น มีสมองปราดเปรื่องขึ้นมีความรู้มากขึ้น มีความรอบรู้มากขึ้น ความรู้ในสาขาต่างๆเราเรียนอะไรเราก็มีความรู้มากขึ้น เรียนเทศศาสตร์ก็รู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ เรียนเรื่องการจัดการก็มีความรู้เรื่องการจัดการมากขึ้น เรียนนิติศาสตร์ก็มีความรู้ทางกฎหมายมากขึ้น เรียนรัฐศาสตร์มีความรู้ทางรัฐศาสตร์ เรียนการทูตมีความรู้ทางด้านการทูต เรียนปรัชญามีความรู้ทางด้านปรัชญามากขึ้น เราเรียนสาขาไหนเราก็มีความรู้ในสาขานั้นมากขึ้นนี่เรียกว่าสุตมยปัญญา ข้อที่สองอ่ะถึงข้อที่สองคืออะไร ข้อที่สองในปัญญาระดับที่สองก็คือไม่ใช่ปัญญาระดับที่สองประเภทที่สองเรียกว่าจินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิด คนเราถ้ารู้จักคิดนี่ จำนี่ไม่เป็นไรหรอกมีความจำนานในการจำมีความจำนานในการ เรียนมีความ รอบรู้ในสาขาวิชาที่เราเรียนเขาเรียกว่าสุตมยปัญญา แต่จินตามยปัญญานี่เกิดจากการที่เราคิด การที่เราคิดเป็นเรียกว่าจินตามยปัญญา แต่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย พระพุทธเจ้าเรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการ ภาวนา เราต้องสร้างขึ้นนะ ภาวนาแปลว่าการสร้างการทำให้เจริญ ภาวนามยปัญญาก็คือ ปัญญาที่เกิดจากเกิดจากการที่เรา เจริญวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาภาวนา คนเดี๋ยวนี้สนใจแต่สุตตมยปัญญากับจินตามยปัญญาไม่ได้สนใจ ภาวนามยปัญญา สุตตมยปัญญานี่ไม่ทำให้เรา หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาได้ ปัญญาที่ทำให้เราเกิด การหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาก็คือ ภาวนามยปัญญา กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนา นุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่เป็นภาวนามยปัญญา หลายคนไม่เข้าใจปลาเวลาแล้ง เวลาซ่อนโยมก็ไม่ได้บอกว่าคำว่า สุตตามยปัญญานี่มันคืออะไรคืออะไร จินตามยปัญญาคืออะไร ภาวนามยปัญญาคืออะไรปลาก็ไม่ได้อธิบาย ดังนั้นต่อไปนี่เวลาพูดถึง เวลาแล่งถึงปัญญาสามระดับเนี่ย เวลาอาตมาแล่งถึงปัญญาสามระดับไม่ว่าจะเป็นจินตามยสุตามยปัญญา จินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาเนี่ยพระพุทธเจ้า ไม่ได้บอกว่าสุตามยปัญญานั้นไม่ดีนะเรียนมาเรียนจบมาวิทยาลัย เรียนจบจากสถาบันนั้นสถาบันนี้อ่านหนังสือตำราตะเล่มนั้นเล่มนี้ อ่านไปแต่หนังสือนี่อ่านในตาพังไปเลยนี่อ่านในตาบอดไปเลยอ่านในตาพังไปเลย ระบบประสาทตามันพังไปเลยนี่ การอ่านหนังสือรอยเล่มพันเล่มหมื่นเล่มนี่มันไม่ได้ทำให้เรานี่ลดหลุดพ้นจากความทุกข์ถ้าเราไม่เข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราไม่เข้าใจในกฎของธรรมชาติ ไม่เข้าใจในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เข้าใจในมรรค มรรคมีองค์แปดไม่เข้าใจในกฎอิตัปปจยตาไม่เข้าใจในกฎ อตัมมยตา ไม่เข้าใจในกฎปฏิจจสมุปบาทเราไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้หรอก เรียนความรู้ต่างโลกนี่ไม่เข้าใจอริยสัจสี่นี่มันจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้หรือ คนเรียนจบปริญญาเอกสักสิบใบนี่ไม่สามารถที่จะ ทำบรรลุก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เพราะอะไร ความรู้ต่างโลกนั้นมันเป็นความรู้แต่ทำให้เรามีข้อมูลมากขึ้น รู้มากขึ้นเรารู้โลกมากขึ้น แต่โลกที่เราต้องเข้าใจที่ยากที่สุดโลกที่ยากที่สุดต่อการเข้าใจก็คือ โลกแห่งจิตใจเนี่ย โลกแห่งจิต จิตก็เราของเรานี่เข้าใจยากที่สุดเลย เราสามารถเข้าใจจักรวาลได้เราสามารถเข้าใจกาแล็กซี่ได้ เราสามารถเข้าใจดวงดาวที่มันอยู่ไกลไปจากโลกนี่ไม่รู้กี่ล้าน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 กิโลนะ เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวต่างๆได้ดวงจันทร์ได้ดวงอาทิตย์ได้ดาวอังคารได้ดาวเสาร์ได้ดาวเสาร์ก็คือดวงดาวที่เราอยู่นี่ เรารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับโลก แต่เราไม่รู้จักตัวเองเราไม่รู้ตัวเอง ซึ่งคนเราถ้าไม่รู้ตัวเองเนี่ยมันสามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ไหม อาตมาตามนี่ตามว่าคนเราถ้าไม่เข้าใจตัวเองสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ครับพี่น้อง ดังนั้นอย่าสนใจแต่สุตมยปัญญากับจินตามยปัญญาโดยจะไม่ได้สนใจภาวนามยปัญญา สุตมยปัญญาเรียนเป็นศาสตราจารย์ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นนักวิชาการเขียนตำราเป็น สิบเล่มยี่สิบเล่มเป็นร้อยๆเล่มมันก็แก่นั้น มันไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากการเขียนตำราทางวิชาการ มีตำแหน่งทางวิชาการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นด้านนี้ เป็นเอ็กซ์เพรส ต่างด้านนั้นด้านนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า พระองค์ตรัสว่าไม่ใช่ทางแห่งการพ้นทุกข์ ทางแห่งการพ้นทุกข์ก็คือการเข้าใจตัวเองการเข้าใจจิตใจของตัวเอง รู้ตัวเอง นี่คือทางแห่งการพ้นทุกข์ที่แท้จริง ดังนั้นคนเราเกิดมาแล้วนิยมอย่าเสียชาติเกิด ถ้าไม่เข้าใจธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เรียกว่าเสียชาติเกิด เสียชาติเกิด พอถึงตอนนี้อาตมาบอก ตันเป็นคนพูดตรงแต่ตันเป็นคนพูดจริง ก็จริงบางทีมันไม่สละสลวยมันไม่หรือรู้มันไม่โปรมันไม่ไปรออู้ดอก แต่ถ้าเราเอามาพิจารณาเอามาเป็นอาหารจิตอาหารใจของเราเนี่ย เราจะมองเห็นว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์พุทธทาสพูดสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย มันมีคุณค่าทางจิตวิญญาณของเรา เรียนจบมหาวิทยาลัยใครก็เรียนได้ครับ ก็ยันเรียนอ่านหนังสือเขียนตำรา นะเขียนวิทยานิพนธ์ก็จบ แต่นั่นเนี่ยปริญญาที่ทำให้พ้นทุกข์นี่ใครสามารถทำได้มั้ง ไปในครัวดีว่าก็เจริญพรอยู่ ก็ให้ทุกคนทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ก็ให้ประสบ สิ่งปรารถนาทุกประการ จงบรรลุมรรคสีผลสีและพระนิพพานหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการอันไกลนี้เถิดก็เจริญพร สปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวาภิวาตนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏตันติงายุวันโนสุขัง ภาลัง สาธุ จากวัดไทยในรัสเซีย สวนโมกรัสเซียนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็เจริญพร